สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ใครที่เปิดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าหัวข้อคลิปเป็น KirosZ มือทองนะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดเทียบสถิติในการเปิดการ์ด XI นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมยังอยู่ที่ระดับ 100M บวกอยู่นะครับและหลายคนก็เลยยังค่อนข้างที่จะไว้ใจ นะครับ ทีนี้ล่าสุดนะครับผมน้อง ForArt Kub เนี่ยฮะชื่อ Facebook นะครับชื่อว่า ForArt Kub โพสต์ลงไปในกลุ่มว่าเขาเนี่ยเปิดนะครับได้จากไอตัวคือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือการ์ดอะไรนะครับแต่จากที่สอบถามน้องเขามาเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นอารมณ์แบบ กล่องเขียวร้อยเขาบอกงี้มาจากกล่องเขียวร้อยครับพี่จากลีกในมือถือมันคืออะไรวะยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับน่าจะเป็นอารมณ์แบบ ชนะลีกแล้วก็ได้กล่องเขียวร้อยนี่มานะครับแล้วก็เปิดได้ XI เฉยเลย นะครับเป็น World Best มาเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวเนี่ย ได้โพสต์ลงไปในกลุ่มอารมณ์แบบผมไม่แน่ใจว่ากลุ่ม player หรือเปล่านะครับ by player หรือเปล่าแล้วบอกว่า อยากจะเอาให้พี่ KirosZ เปิดนะครับเพราะติดตามพี่ KirosZ มานานขอบคุณมากนะครับขอบคุณหน้าที่นี้เลยนะสำหรับน้องอาร์ตนะครับก็เพิ่งคุยกันเสร็จเมื่อกี้ผมก็นั่งทำอะไรเพลินๆโอเค นี่คือรูปที่เขาได้มาจริงๆนะครับที่เขาได้มาสดๆร้อนๆเลยจากตอนเมื่อเย็นนี้นะครับเมื่อเย็นของวันที่ 19 มกราคมนะครับนี่ฮะโอเคน้องบอกว่าพี่ไม่ต้องยุ่งอะไรกับพวกไอเทมที่ผมดองๆไว้นะครับผมเก็บไว้เปิดทีเดียวนะครับ แอบเปิดแล้วกันนะสักใบหนึ่ง การ์ดเขาไม่ได้ห้ามเปิดนะแต่เขาห้ามแบบไปยุ่งกับพวกสัมภาระเขาใบนี้ป๊าบเขาให้ครับผมฟิลิปลาม มา หน้าที่หลักของเราครับผมการ์ด World Best ครับ ติดมองจอซ้ายนิดนึงเพราะว่าเป็นจอที่2นะครับผม โอเค หมุนวนครบ6ที6 6ที6ที 1 2 3 4 5 6กดที่เลข1ครับ โอ้โห บางทีมึงก็เกาะสถิติตัวเองเกินไปนะ มานูเอล นอยเออร์นะครับผม XI ราคา 103M ตัวล่าสุดจากน้องซิกช็อตหรือน้องท็อปเนี่ย รู้สึกจะเป็นบีย่านะครับรอบนี้เป็นนอยเออร์เอาวะ อย่างน้อยก็ 100M นะครับยังดีที่ไม่ใช่แบบ 40 50 พวกชไนเดอร์พวกอะไรอย่างนี้ แต่อย่าไปพูดถึงแม่งมาก เดี๋ยวแม่งมานะครับ โอเค ขอบคุณน้องอาร์ตไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจพี่นะครับ สำหรับนอยเออร์เองเนี่ยนะครับอันนี้คือรีวิวสั้นๆก่อนเลยละกันนะครับนอยเออร์เองเนี่ยจะได้รับความนิยมกลับมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าใน Engine ใหม่หรือว่าใน Impact Engine เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมทั้งเรื่องของรูปร่าง stat นะครับรวมๆแล้วเนี่ยเป็นประตูที่เหนียวมากๆใน Engine ใหม่นะครับถึงแม้ว่า Engine เก่าอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะคือ Engine เก่าก็เหนียวเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าใน Engine ใหม่จะเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้นกับการใช้ Manuel Neuer XI นะครับ Neuer XI เนี่ยติด top 5 ประตูของผมที่ผมจะทำคลิปด้วยนะครับไว้ติดตามกันเลยกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยKirosZ มือทองรู้สึกจะเป็น EP ที่ 11 นะครับผมยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะฮะ